ศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซี อาร์ เอ Hall ก็เปิดฉีดวัคซีนหลัก ก็มีวัคซีนไฟเซอร์หรือ AstraZeneca เข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ คือที่เรียกว่า booster dose นั่นแหละ สำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน หกพัน คน ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ นะ ก็ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ได้เลย วัคซีนโควิด สิบเก้า ดอท ซี อาร์ เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ย้ำนะคะ วัคซีนโควิด สิบเก้า ดอท ซี อาร์ เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะ แล้วก็กดเมนูวัคซีนหลัก ลงทะเบียนนัดหมายคิวฉีดวัคซีนหลัก เขาก็จะแล้วก็บันทึก คิว อาร์ Code ไว้เพื่อนำมาติดต่อรับวัคซีนตามวันเวลาที่ได้นัดหมายไว้ ทีนี้ก็ไปเข้ารับวัคซีนได้ ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซี อาร์ เอ Hall ถนนแจ้งวัฒนะซอยเจ็ดค่ะ